Unseen หาดใหญ่ในทุกคนตรงนี้จะเป็น unseen เดี๋ยวจะพาออกไปดู unseen ตรงส่วนที่เป็นตลาดเย็นนะครับเราก็จะไปตลาดเช้าตรงหน้าวัดหาดใหญ่ในด้วยทุกคนจ้ะ บ้านหลังนี้ดอกสวยมากบ้านสวยมากทุกคน อาจจะพาไปดู นี่ฮะ ความเป็น เมืองหาดใหญ่ในทุกคนจ้ะ คือถ้าเกิดใครนั่งเครื่องนะครับเครื่องบินใช่ไหมแล้วนั่งจากสนามบินนะทุกคนจะต้องผ่านหาดใหญ่ในแต่ไม่มีใครรู้จักเลยก็ว่าได้เพราะ unseen หาดใหญ่ในเนี่ยจะอยู่ตรงก่อนถึงอำเภอก่อนถึงโรงเรียนยศซึ่งเป็นโรงเรียนของสมเด็จพระราชินีที่ท่านทรงเคยเรียนตอนสมัยมัธยมว่าไงลูกมานอนทำอะไรเธอ เดี๋ยวรถจะทับเอานะระวังนะลูก เห็นไหมฮะนี่ความเป็นเมืองเล็กๆหาดใหญ่ในแต่ถ้าไปตลาดกิมหยงต้องจากตรงนี้ไปประมาณกิโลกว่าๆนั่งสองแถวไปได้เดินไปก็ได้ทุกคนนะไปรถไฟแต่นี่คือ unseen หาดใหญ่ในที่จะให้ดูเนี่ยแต่ตอนเย็นเนี่ยจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยตรงนี้จะเป็นทุกเย็นเป็นตลาดนัดถนนคนเดินแต่คนไม่เดินนะ ก็จะซื้อของเขาก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ หรือไม่ก็เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้นี่ฮะ เข้าใจไหม นี่ฮะ อันนี้ตอนเช้าๆไง7 โมงทุกคน เนี่ยซ้ายขวาก็จะเป็นทั้งเส้นเลยนะเป็นถนนคนเดินตอนเย็น street walking แต่เขาจะไม่เรียกว่าถนนคนเดินนะเพราะเขาไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยที่นี่จะไม่มีโรงแรมนะมีแต่วัดหาดใหญ่ในอำเภอที่ว่าการแล้วก็ลูกเดือยขนมลูกเดือยอยู่หลังโรงเรียนยศก็อร่อยมากมีอยู่เจ้าหนึ่งเดี๋ยวจะพา ไปแซ่บทุกคนนี่เห็นไหม เขายังไม่ตื่นกัน นะฮะนี่คือ หาดใหญ่ใน unseen นะฮะตอนเย็นๆคนจะเยอะร้านจะตื่นกันมาเยอะกว่านี้แต่ตอนเช้าก็พอจะมีของขายบ้างไงทุกคนเห็นไหม ของขายเป็นแบบปลาท่องโกข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงมีอยู่แล้วที่นี่แต่ย้ำนะต้องกินไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้นะ ก็คือมีหอมแดงทอดครับทุกคน โรยบนข้าวเหนียวร้อนๆนั่นคือของแท้แต่ที่เอาไปขายกันในทั่วราชอาณาจักรเนี่ยจะเป็นของปลอมหมดเลยส่วนใหญ่ จะไม่มีความเป็นของแท้เลย จะมีแต่ไก่ทอดธรรมดามันก็เลยไม่ประทับจิตประทับใจ นะฮะ ก็ต้องมีข้าวเหนียวโรยกับข้าวหอมแดงอันนี้เป็นแกงถุงก็มี เห็นไหมโรยไปถึงตรงนู้นคลองอุตภเปา แต่ถ้าเป็นวัดหาดใหญ่ในเราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งทุกคน นี่จำง่ายๆนะตรงนี้เป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศตลาดนัดวันอาทิตย์ตรงนี้จะเป็นทุกวันอาทิตย์ตรงไปรษณีย์หาดใหญ่ในทุกคนมาหาได้ มาตามรอยได้ทุกคนโอเคไหมแต่ฝั่งนู้นจะเป็นวัดหาดใหญ่ในที่มีพระนอนที่สวยที่สุดและทุกเช้าจะมีตลาดนัดเดี๋ยวเราพาไปดูตลาดนัดตอนเช้าต่อจากในนี้เลยคลิปเดียวกันเลยนะครับทุกคน อันนี้เรากำลังเดินออกถนนเพชรเกษมนะฮะทุกคนฝั่งนี้เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์แล้วก็ตลาดเย็นนะฮะที่ทุกเย็นแต่ ข้างหน้าเราเห็นไหม เป็นถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายไปจะมี2แถวไปสนามบินหาดใหญ่เลี้ยวขวาก็ไปตลาดกิมหยงทุกคน แต่จำให้แม่นนะครับตรงนี้จะเป็นแหล่งรวมอาหารมุสลิมก็จริงแต่จะมีวัดหาดใหญ่ในจะมีคนจีนไทยมุสลิมเขาอยู่กันมาเป็นร้อยๆปีอยู่กันแบบสงบมากหลังธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยจำง่ายๆทุกคนเห็นไหมชุมชนใหญ่ไม่จำเป็นต้องง้อนักท่องเที่ยวเพราะหาดใหญ่ในตรงเนี้ยจะไม่มีโรงแรมให้คุณพักเลยฉะนั้นนักท่องเที่ยวจะไม่มานอนเขาจะไปแต่ตลาดกิมหยงสาย1สาย2สาย3ไปเลยค่ะผ่านตรงจุดนี้ไปเขาเลยไม่รู้จักที่นี่ เขาไม่เคยรู้จักหาดใหญ่ในเขาจะงงเอ๊ะหาดใหญ่ในหาดใหญ่นอกมีด้วยเหรออะไรเงี้ยฮะ เห็นไหมฮะเราเดินออกมาแล้วก็จะเจอถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายไปสนามบินน้ำตกโตนงาช้างได้เลี้ยวขวาก็จะไปตลาดกิมหยงไปสงขลาได้ทุกคนจากเกาะยงเกาะยอก็เนี่ยหาไปข้างหน้าเราที่ธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อกี้เราเดินอยู่ข้างหลังใช่ไหมก็เป็นตลาดนัดตอนเย็นกับตอนวันอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดตลาดนัดที่ของเยอะสวยแล้วก็มีของแปลกๆของใต้เยอะมาก สดๆกันเลยนี่ไทยพาณิชย์อันนี้ร้านข้าวมันไก่ฮะหาดใหญ่ก็โอเคอยู่นะร้านนี้อร่อยมาก นี่ฮะรถสองแถวไปขนส่งสนามบินเนี่ยหาดสะพานลอยจำง่ายๆทุกคนนี่คือหาดใหญ่ในแล้วนะข้างหน้าเราก็เป็นโรงเรียนยศโรงเรียนเก่าของราชินี เลี้ยวซ้ายไปฝั่งนู้นนะข้ามไปฝั่งนู้นเดี๋ยวข้ามสะพานลอย ก็จะไปวัดหาดใหญ่ในแล้วก็ตลาดนัดทุกเช้าตลาดนัดที่นี่จะเป็นตลาดนัดที่น่าสนใจมากเป็นซอย 2-3 ซอยที่ขายของหายากมากของภาคใต้ด้วยอันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่นะฮะทุกคน แท้ไม่แท้ต้องเช็คกันเองนะ แท้ไม่แท้ก็เช็คกันเองว่า มีหอมแดงหรือเปล่า บางร้านก็จะย้อมสีหน่อยๆแล้วก็เอ๊ะ มันไม่เหมือนก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นนะครับขึ้นสะพานลอยทุกคนนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับสะพานลอยทุกคนย้ำอีกทีหนึ่งไก่ทอดหาดใหญ่นะครับก็จะเป็นของแท้จะต้องมีหอมแดงที่นี่หาดใหญ่ในนะครับหาดใหญ่ในทุกคนกำลังจะข้ามมาวัดหาดใหญ่ในแล้วก็ตลาดนัดตอนเช้าทุกเช้าทุกคนก็จะมีความนี่หับไปสนามบินทางนี้เดี๋ยวต่อ EP หน้าดีกว่าเนาะเดี๋ยวคนจะยาวไปตรงไปก็เป็นน้ำตกโตนงาช้างไปสตูลได้ไปหลีเป๊ะได้เลี้ยวซ้ายข้างในเป็นถนนคนเดินที่เราบอกไง unseen ทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาถ่ายให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ นี่หาดใหญ่ใน